ครับเคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับอ่าวันนี้ก็อยู่กันที่ หน้าร้านนะครับหน้าโรงไม้นะครับผม ผมจะพาชมหลังเล็กกระทัดรัดอีกหนึ่งหลังนะครับผมเป็นทรงปั้นหยาซ้อนนะครับหลังนี้ ผมจะพาชมด้านบนและรายละเอียดรอบๆนะครับว่าหลังนี้มีอะไรบ้างขนาดเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่นะครับอ่า หลังนี้ก็ขนาดสามคูณหกเมตรนะครับหลังนี้เป็นไม้เก่าเต็งประดู่แดงนะครับ ความสูงนะครับความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับหลังนี้ ฝาเป็นลูกฟักสองหน้านะครับ หน้าต่างเป็นทรงสเปรนนะครับหน้าต่างเป็นทรงสเปรนเสาเป็นเสาไม้แดงนะครับหลังนี้ สูงหนึ่งเมตร อันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังก็มีประตูหลังนะครับไว้เผื่อต่อเติมนะครับ หลังคาเป็นกระเบื้องลอนคู่นะครับเป็นทรงปั้นหยานะครับมีหลังคาคุมบันไดด้วยนะครับเพราะว่าฝน ตกมาจะได้ไม่เปียกนะครับเรามีให้ทุกหลังนะครับอ่า นี่ ดูใต้ถุนกันบ้างใต้ถุนก็ เสจะใช้เป็นเสคู่นะครับ ลอดก็จะใช้ถี่ใช้หนาเลยแบบดีอะครับอย่างดีใส่อย่างดีให้เลยอะ อ่าเป็นไม้เนื้อแข็งเต็งประดู่แดงนะครับย้ำเลยนะครับลูกค้า หลังนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับสินค้าพร้อมส่งเลยนะครับมีว่างอยู่สองหลังนะครับ อ่านี่ สวยๆเลย เก็บงานเก็บอะไรให้ละเอียดยิบครับหลังนี้ ลูกค้าลองดูงานนะครับสวยจัดครับหลังนี้อ่า แล้วจุดเด่นก็คือหลังพิงราวบันไดการตกอะไรเป็นรอห้าทั้งหมดเลยนะครับนี่แน่นครับแน่นกว่าก่อนๆครับแน่นกว่าก่อนๆเยอะอ่า นี่นะครับนี่ เข้าปากเข้ามุมสี่สิบห้าเป๊ะนะครับ อ่าเข้าปากเข้ามุมสี่สิบห้านี่เป๊ะครับผม เก็บงานละเอียดครับเนียบ สีเงาวิ่งครับลูกค้า เสาไม้แดงเก่งๆตันๆเลย อ่านี่วันนี้ขนาดผมจี้ใกล้ๆเลยนะจี้ให้ดูเลยนี่ อ่านี่ สวยนี่เสาไม้แดงจริงไหมเนี่ยอ่ะ นี่ สวยจัดครับลูกค้าอ่านี่ใต้ถุน ใต้ถุนก็พ่นเก็บงานให้เรียบร้อยเดินโรเตอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า อ่านี่สวยๆเลย เดี๋ยวพาชมด้านบนบ้างอ่า นี่หลังคาคุมบันไดก็ใส่เท้าแขนรับมา การหลังคาทรุดหลังคายุบอะไรก็ว่าไปครับลูกค้า นี่ หน้ากว้างสามเมตรลึกหกเมตรเดี๋ยวพาชมด้านบน นี่ก็มีประตูกันสุนัขให้ด้วยเสาก็เล่นโรเตอร์เล่นลายนะครับไม่ใช่ว่าจะจับใส่เลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เสาเล่นโรเตอร์เล่นลายให้เรียบร้อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับบันไดทางขึ้นนี่ ห้าขั้นนะครับใส่บางขั้นอะไรให้เรียบร้อยนะครับจะได้ดูเรียบร้อยหน่อยเก็บงานเก็บรายละเอียดหมด ราวบันไดก็เป็นรอห้านะครับ ขึ้นมาก็จะเจอกันระเบียง ระเบียงนี่สองคูณสามเมตรนะครับลูกค้า กว้างสามลึกสองครับระเบียงอ่า อันนี้ใต้ระเบียงก็จะเป็นรอห้าเหมือนกันนะครับหลังพิงก็จะเป็นรอห้า อ่าหลังพิงก็จะเป็นล้อห้า ค้ำหน้าค้ำหลังให้เรียบร้อยนะครับอ่าค้ำหน้าค้ำหลังให้เรียบร้อยนะครับ ประตูหน้าต่างเป็นทรงสเปนอ่านี่ประตูห้าเต้าปีกนกหน้าต่างเป็นทรงสเปน ฝ้าก็นี่ครับเป็นแคปซูล ยาวๆเลยไม่มีต่อนะที่ร้านที่ร้านจะไม่เน้นต่อเลยไม้ นี่หลังคาคุมเลยเดี๋ยวพาชมด้านใน อ่าเปิดประตูผลักเข้าไปก็จะเป็น ด้านในนะครับด้านในขนาด สามเมตรคูณสี่เมตรนี่ครับไม้พื้นนี่สวยๆเลยไม่มีต่อเลยนะครับอ่าไม้พื้นเป็นไม้ตะแบกกับไม้เต็งนะครับนี่ ไม่มีต่อเลย นี่นะ แล้วก็หน้าต่างจะมีสองช่องนะฝั่งละสองช่องนะครับตรงนั้นมีประตูหลังนะครับไว้เผื่อต่อเติม แล้วก็มีช่อง service สายไฟให้ด้วยนะครับอ่าเอาไว้สำหรับหย่อนสายไฟทำไฟ อ่าไฟลูกตั้งมีลูกตั้งทุกทุกจุดนะครับข้างวงกบนี่ต้องมีลูกตั้งนะครับเพื่อความแข็งแรงอ่าเวลาขนย้ายจะได้สะดวกสบายเราด้วยครับผมเพราะว่าแข็งแรงหายห่วงเลย ครับสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับ เคนอกดาวนะครับศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้านะครับสินค้าเพิ่งเสร็จพร้อมส่งนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นครับผม อ่า ถ้าภาคใต้มีค่าขนส่งนิดหน่อยนะครับยังไงก็โทรมาสอบถามกันได้ครับอ่า ราคาคุยกันครับผมลูกค้า สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้น โอเคครับฝากด้วยครับ